สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกับอาร์มนะครับในรายการเคล็ดลับก้นครัวครับวันนี้นะครับอาร์มก็มีเคล็ดลับดีๆมาฝากเพื่อนๆกันนะครับหลายๆคนนะครับอาจจะเคยเจอปัญหาเวลาทำทอดมันแล้วต้องปั้นทอดมันนะครับลงไปทอดในกระทะหรือว่าในหม้ออะไรเงี้ยอาจจะเจอปัญหาแบบว่าทอดมันเนี่ยติดมือนะครับเหนียวหนึบหนับไม่สะดวกสบายในการปั้นเลยวันนี้นะครับอาร์มก็จะมาแก้ปัญหาให้เพื่อนๆครับเป็นเคล็ดลับในการปั้นทอดมันไม่ให้ติดมือนั่นเองถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวตามอาร์มมาดูกันเลย สำหรับเคล็ดลับในการปั้นทอดมันไม่ให้ติดมือนะครับนั่นก็คือเราจะใช้น้ำเกลือเป็นตัวช่วยนะครับในการเอาชุบมือระหว่างที่เราปั้นทอดมันให้เป็นก้อนๆนั่นเองครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเตรียมน้ำเกลือก่อนเลยขั้นตอนแรกนะครับเดี๋ยวเราจะนำเกลือนะครับใส่ลงไปเลยในชามนะฮะ ประมาณสักสี่ช้อนนะครับ ให้เป็นน้ำเกลือที่มีความเข้มข้นนิดนึงนะฮะ ปิดฝาไว้ จากนั้นก็เติมน้ำเปล่าลงไป ห้าร้อยมิลลิลิตร นะครับ ประมาณสักครึ่งชามพอที่จะเอามือจุ่มลงไปได้นะครับ จากนั้นเราก็ใช้ช้อนครับ คนให้เกลือละลายนะครับให้กลายเป็นน้ำเกลือเข้มข้น นี่โอเคเดี๋ยวอาร์มขอคนนะครับให้น้ำเกลือละลายให้เกลือละลายกลายเป็นน้ำเกลือก่อนนะฮะแล้วก็ขอไปหยิบทอดมันในตู้เย็นจากนั้นเดี๋ยวเรามาปั้นกันครับ ตอนนี้นะครับทอดมันก็มาวางอยู่ตรงหน้าอาร์มเรียบร้อยแล้วสำหรับอุปกรณ์นะครับที่เราจะเอามาวางทอดมันระหว่างที่เราปั้นนะครับนั่นก็คือถาดนะครับแล้วก็ปูด้วยใบตองนะครับเพราะว่าใบตองเนี่ยก็จะมีส่วนช่วยนะครับไม่ให้กับเออไม่ให้ตัวทอดมันเนี่ยไปติดกับถาดที่เราเอาวางไว้นั่นเองนะครับถ้าพร้อมแล้วก็นำมือนะครับจุ่มที่ ตัวน้ำเกลือที่เราผสมไว้นะครับบริเวณฝ่ามือนี่ก็ให้โดนน้ำเกลือทั่วๆแบบนี้เลยจากนั้นสะบัดน้ำออกนิดนึงนะครับ แล้วก็ หยิบทอดมันนะครับขึ้นมาปั้นเลย นี่ แล้วก็วางลงไปบนใบตองเลยนะครับ ปั้นประมาณสัก สองสาม รอบถ้ามันเริ่มติดมือนะครับก็เอาลงเอามือเนี่ยลงไปชุบกับตัว น้ำเกลือที่เราผสมไว้นะครับ นี่ หลุดออกอย่างง่ายดายเลย สะบัดแล้วก็ ปั้นนะครับ แบบนี้เพื่อนๆนะครับจะปั้นเสร็จปุ๊บแล้วก็ลงไปทอดในน้ำมันเลยก็ได้นะครับหรือว่าจะปั้นให้เสร็จก่อนแล้วค่อยทอดทีเดียวแบบนี้ก็สามารถทำได้เช่นกันขึ้นอยู่กับ ที่เพื่อนๆสะดวกเลยนะฮะ นี่แบบนี้ โอเคงั้นเดี๋ยวอาร์มขอปั้นทุกอย่างให้เสร็จก่อนนะครับจากนั้นเดี๋ยวมาดูกันครับว่าหน้าตาจะออกมาเป็นยังไง เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆง่ายไหมล่ะครับสำหรับเคล็ดลับในการปั้นทอดมันไม่ให้ติดมือนะครับนี่อาร์มใช้เวลาเพียงประมาณสามนาทีเท่านั้นเองนะครับทอดมันก็พร้อมที่จะไปลงทอดเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆคนไหนนะครับที่อยากจะติดตามเคล็ดลับดีๆในการทำอาหารก็อย่าลืมติดตามกันในรายการเคล็ดลับก้นครัวที่ช่องของเราที่ food travel dot ที วี นะครับวันนี้อาร์มต้องขอตัวลาไปทอดทอดมันก่อนนะครับกลับกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายครับ